สวัสดีค่ะทุกคน คลิปสั้นวันนี้นำเสนอดอก ผักชีล้อม จากเทือกเขาแอลป์ ใหญ่ขนาดนี้จ้ะดู สูงใหญ่มาก เคยเห็นไหมคะ เขาคงหอมมากเลยดู ผึ้งแมลงเต็มไปหมดจ้า อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ผักชีล้อมที่ใหญ่มาก ดู ใหญ่มาก ใหญ่แค่ไหนดูนิ้วของคุณแม่น้องข้าว นี่คือดอกผักชีล้อม ดอกผักชีล้อมใหญ่มาก ผึ้งแมลงหอม สวย